ก็ถ้าสิดังก็สิฉุดบ่อยู่คนเฮาแข่งพายแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ แข่งแล่นแข่งวิ่งแข่งรถแข่งลาก็แข่งได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งโชคชะตาแข่งบ่ได้ สำบายดีค่ะพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค เอฟ ซี ของคุณยากำมาแล้ว เจ โอ ทู Official และสนับสนุนโดย
พี่น้องคะ ยางรัดผมบิลินดา มีหลายสี หลายไส้ให้เลือก มีเทิงผ้าซาติน ผ้านุ่มๆ สีหวานๆลายดอก ตัวอย่างนี้เพียงนิดหน่อย หาซื้อได้ใน Shopee ด้วยจ้า
พี่น้องคะ ตามที่เฮาได้ยินได้ยินพ่อจ๋าออกมาบางคนก็อ่า ได้เห็นเขาเจ้าออกไปเฮ็ดโพลหมอลำเสียงวิหค จะเป็นหมอลำคณะที่เข้ามาในอันดับหนึ่งในในโพล ว่าเป็นหมอลำยอดนิยมประจำปีนี้ แต่หลายคนก็คัดค้านพ่อจ๋าก็บอกว่ามันก็แล้วแต่ผู้มักพ่อจ๋าก็บ่ได้บ่ได้ไป อีหยังผู้ใดเขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดโพลมาพ่อจ๋าก็รับฟังซื่อๆแต่พ่อจ๋าก็ยังถ่อมตัวเจ้าของว่าก็บ่ได้เป็นว่าเจ้าของเป็นหมอลำอ่าอันดับหนึ่ง อันนี้พ่อจ๋าออกมา ถ่อมเจ้าของไว้เนื่องจากก็ยังมีคนมาคัดค้านอยู่ว่าบ่โน่นนี่นั่นแต่ครั้งนี้มันมีเครื่องการันตี คนใน องค์กร หมอลำเสียงวิหคออกมาโพสต์ ผู้ใดเป็นคนออกมาโพสต์ พ่อออด บุญชลินเป็นคนมาโพสต์เองนะคะพี่น้องค่ะว่า ปังขนาดไหนพ่อ พ่อออดเพิ่น โพสต์ว่าจังใดเดี๋ยวคุณยาขึ้นตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ ขนลุก พ่อของอีพอในวงเล็บปูเอ้ย เจ้าภาพคือเขาหลายแท้ปี ปีหกแปดปีหกเก้าหมายถึงปีหน้าฤดูกาลหน้านะคะไม่ใช่ฤดูกาลนี้ฤดูกาลนี้บ่บ่ต้องเว้าถึงเขาเจ้ามีงานทุกมื้ออยู่แล้วสังเกตเบิ่งช่วงนี้ทุกวันบ่มีมื้อเว้นเลยนะคะนอกจากจะจะเหลือไว้สำหรับการเดินทางเนาะ ฤดูกาลปีที่หก หกแปดถึงหกเก้า บ่ทันจบฤดูกาลสี่สองร้อยคิวแล้ว มีมือพักเที่ยวเขาคอแน่เด้อบอสนุ อันนี้ พ่อออดออกมาโพสต์เอง พ่อออดนี่เราบ่ค่อยโพสต์อีหยังง่ายๆเด้เราบ่ค่อยบ่ค่อยสิโพสต์ออกมาให้เห็น แบบนี้ง่ายๆอันนี้แสดงว่าปังแท้เราออกมา ออกมายืนยันแล้วนะคะพี่น้องคะบ่ว่าแต่ พ่อออดออกมามื้อเช้านี้ เจ็ดนาทีที่แล้ว หมอลำเพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรซึ่ง แอดมินโดยเป็น บ่าวเบิร์ดเพิ่นเป็นแอดมินเพิ่นได้ออกมาโพสต์เลยนะคะ น่าจะเป็นการ คุณยายเห็นแวบๆอยู่ช่อง มือมิก บ่าวหลิมมือมิกว่างานเขาขึ้นเดียวอันนี้น่าจะเป็นเข้าคืนเดียวไหมคุณย่ายังบ่ทันได้ไปเห็นรายละเอียดแต่เห็นโพสต์แล้วนะคะว่าขอบคุณเจ้าภาพ ขอบ ขอขอบพระคุณเจ้าภาพงาน วันที่เก้าธันวาหกแปดวันที่เก้าธันวานะคะพี่น้องคะงานงิ้วสมเด็จกาฬสินธุ์อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะวันที่ยี่สิบเก้าธันวา วัดบ้านโนนกอกตำบลสามเมืองอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมา วันที่หนึ่งมีนา หกเก้าหกเก้าข้ามไปอีกพี่น้องคะข้ามปีไปปีหน้าวัดศรีชมพู องค์พระเจ้าองค์ตื้อ ตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย <coughs> วันที่หนึ่งมกราเจ็ดศูนย์พี่น้องคะข้ามสองปี หนึ่งมกราปีใหม่ อยู่งานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดทรัพย์สมบูรณ์ ตำบลทรัพย์สมบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ สุดยอดของ ของความปัง จ้างข้ามปีถึงปีเจ็ดศูนย์นะคะเฉเฉพาะช่วงนี้นะคะพี่น้องคะคุณย่าเข้าใจว่า ช่วงเนี้ย ไปเล่นอยู่ไสก็สิมีการจ้างงานต่อหรือไม่เจ้าภาพจากงานอื่นก็ตามไปจ้างสิเป็นจังสั้นอยู่ตลอดเลยช่วงนี้เฮ็ดให้ เป็นเครื่องยืนยันการันตีไหมว่างานงาน ของปีหกแปดถึงหกเก้าฤดูกาลหน้าฤดูกาลนี้ยังบ่ทันได้ปิดเทียพี่น้องค่ะฤดูกาลหกเจ็ดหกแปดนี่ยังบ่ทันได้ปิด จะไปปิดช่วงเดือนมิถุนา ปีหกแปดนี่แหละค่ะแต่เพิ่นก็สิเริ่มไปเปิดพุ่น อ่า ประมาณ กันยาไปเปิดฤดูกาลประมาณกันยาแต่อันนี้งานเขาเรียบร้อยแล้วเป็นเป็นปีฤดูของหกแปดหกเก้านะคะพี่น้องค่ะ สุดยอดว่ะ ปลายปีหกแปดกับปลายปีหกเก้ามีจ้างฮอดปีเจ็ดศูนย์ อันนี้เป็นเครื่อง ยืนยันการันตีว่าเพจที่เพิ่นเฮ็ดโพลออกมาแล้วหมอลำเสียงวิหคขึ้นมาอันดับหนึ่ง อ่า มันมันมันก็แล้วแต่คนอยู่ในเพจคนไปไปเพจใดอันนี้ใดอันนี้ก็อ่าเฮาบ่ได้ว่ากันนะคะคนที่เพิ่นบ่เห็นด้วยก็บ่ได้ว่ากันแต่อันนี้ ก็เป็นที่สิ่งที่งานแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันในระดับหนึ่งแล้วว่าหมอลำเสียงวิหคเขาเจ้า นำทีมโดยนกพงศกรและพ่อจ๋าอีหลาน้อยนำทีมโดยพ่อจ๋ากับลูกจ๋า เฮ็ดให้ พาทีมหมอลำเสียงวิหค ทะยานสู่ความ ทะยานสู่ความ เป็นที่นิยมของผู้จ้าง ภาพเสียงวิหคมีชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้ก็เป็นเป็นที่การันตีไปได้ระดับหนึ่งเพราะว่างานจ้างเข้าทุกมื้อพี่น้องค่ะบางมื้อหลายงานโพสแทบจะทุกวันเลยนะคะเพราะว่ามีโชว์โชว์งานจ้างแทบสิทุกมื้อโพสภาพนิ่งก็ก็ทำส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดภาพนิ่งไว้ก็เฮ็ดให้ที่เฮารู้ว่าหมอลำเสียงวิหคปีนี้เป็นปีทองจริงๆปีนี้ปีหน้าถือว่าเป็นปีทองเลยนะคะเกือบสองร้อยงานแล้วจนย่านุเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิรับแค่บ่เกินสองร้อยงานอันนี้เกือบสองร้อยงานแล้วยังไม่สิ้นฤดูกาลของปีนี้เลยของฤดูกาลหน้าสิเต็มแล้วแหมสิเต็มสองร้อยแล้วบ่แม่นสิได้เปลี่ยนคำเว้าซะบ่ย่านุสองร้อยก็ถือว่าเยอะแล้วเพราะว่าย่านุเลาสิถือว่าจ่งไว้ให้นอกนั้นจ่งไว้ถ้าใช้ชีวิตแหน่จักหน่อยแต่ถ้าปังถ้าดังจริงๆก็น่าจะถ้าขีนเจ้าภาพบ่ได้ก็น่าสิเพิ่มขึ้นไปอีกแหน่จักหน่อยอันนี้ก็คือการันตีเลยว่าเพิ่นปังอีหลีเล่นเรื่องในช่วงนี้แฮ่งเอ่อแม่ย่ารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยนี่เท่าใดแฮ่งแต่เล่นได้ถึงบทถึงบาทมีคนมาเว้าว่าพ่อจ๋าคือแสดงดีคักแท้จากตอนที่เป็นมังกรมาเป็นนี่คือคือแต่ละคาแรคเตอร์นี่ต้องเป็นสามคาแรคเตอร์ในช่วงเนี้ยบ่ว่าสิเป็นคาแรคเตอร์เสี่ยกำพลเอ่อคาแรคเตอร์มังกรคาแรคเตอร์ของอรชรเป็นที่ยอมรับของผู้ผู้ท่านผู้ชมทุกคนทุกที่ทุกทั่วประเทศไทยเลยว่าไปทึ่งในความสามารถของชาวคณะเพิ่นเล่นดีทุกคนแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยกเครดิตให้พ่อจ๋าเป็นคนที่เล่นได้หลายบทบาทอีหลีและแสดงดีอีหลีอันนี้โตพ่อจ๋าเองก็การันตีเอาอีกอันนี้ก็ขอให้ดังๆปังๆตลอดไปนะคะคลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะสวัสดีค่ะ